คุณกำลังชม Channel 8 Thailand.
Channel 8 Thailand New ถ้าเรื่องของคิ้วต้องยกให้นักธุรกิจคนนี้กันเลยล่ะค่ะสำหรับคุณสิรินทิพย์โชคนำชัยเจ้าของธุรกิจสถาบันสอนสักคิ้ว ลบคิ้วและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ลบคิ้วแบรนด์ MYB Super Active Cleaning Eyebrow ที่ล่าสุดเข้ารับรางวัล Billion Asian Product Award 2019 งานนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไร และคิ้วเขาบอกว่ามันคือมงกุฎของใบหน้า มันมีความสำคัญอย่างไร เดี๋ยวเราฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์โบค่ะ จากสถาบัน MYB ค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ย่าค่ะจากสถาบัน MYB เหมือนกันค่ะ
ค่ะวันนี้มารับรางวัลเกี่ยวกับอะไรยังไงคะ
เป็นรางวัลสุดยอดนวัตกรรมค่ะ
เกี่ยวกับอะไรคะนวัตกรรม
เป็นผลิตภัณฑ์ของเราจะทำเป็นตัวน้ำยาลบคิ้วค่ะ
ค่ะ
เซรั่ม MYB ค่ะ
อันนี้คือมันใช้ยังไงคะสำหรับตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ตอนนี้งานลบคิ้วอะค่ะ คิ้วพังมันจะออกมาล้นตลาดมาก เราจึงผลิตตัวเซรั่มตัวนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะใช้ในการชักสี ลบคิ้วที่สักมาพังผิดพลาดอะค่ะ
งั้นแสดงว่าสมัยนี้คือไม่จำเป็นที่จะต้องเขาเรียกว่าทำเลเซอร์ลบเลเซอร์อะไรอย่างนี้ไม่ต้องแล้วใช่ไหมคะ
ไม่จำเป็นค่ะ คือน้ำยาตัวนี้สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ แล้วก็สามารถลบคิ้วได้โดยที่ไม่ต้องใช้ยาชาด้วยค่ะ
แล้วมันมีความปลอดภัยยังไงบ้างคะ
ตัวนี้ผ่านการทดลองมาในระยะประมาณ 4 ปีแล้วค่ะ เรามีการปรับแล้วก็พัฒนาสูตรมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จนถึงณตอนนี้รับรองว่าความปลอดภัยเนี่ย อยู่ในระดับที่มาตรฐานมากๆ แล้วก็มีช่างสักคิ้วใช้อยู่ทั่วประเทศในขณะนี้ค่ะ แล้วก็สามารถมีช่างสักคิ้วมาเรียนกับเราเนี่ย แล้วก็อยู่ในออกไป แทบจะทั่วประเทศแล้วค่ะทั่วโลกแล้วค่ะ
แสดงว่าตั้งแต่เราออกผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาคือเราได้รับกระแสนิยมคือจากอาจารย์สถาบันนี่คืออย่างดีเลย
ใช่ค่ะ ในหมู่ช่างสักคิ้วเนี่ย MYB ตอนนี้ถือว่ามาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ
ค่ะ
เป็นแบรนด์เดียวที่เจ้าของใช้เองได้ลองเองด้วยค่ะ คือเราไม่ได้ผ่านการใช้หนูลองยาหรือว่าทดลองใดๆ เราได้ทดสอบเองแล้วนะคะ แล้วก็ใช้มาเป็นเวลาประมาณ 4 ปีนะตอนนี้คือช่างคิ้วไทยส่วนใหญ่จะไม่มีตัวนี้เป็นไปไม่ได้ค่ะต้องมีแล้วก็ของเราจะคิดค้นผลิตภัณฑ์ขึ้นเรื่อยๆ อย่างเช่นครีมทาหน้าใส แล้วก็เจลรักษาริ้วรอยแผลหรือพวกรอยสิวรอยดำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีพวกมูสเช็ดหน้าคือจะผลิตภัณฑ์ไปเรื่อยๆ สินค้าเราค่อนข้างจะเป็นแบรนด์ที่ แนวหน้าของเมืองไทยก็ว่าได้
ถือว่าเราเป็นเบอร์ต้นๆเลยที่ออกผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วของเราก็จะมีการในเรื่องของการดูแลบุคลากรนะคะสำหรับที่เรียนไปแล้วฝึกอบรมไปแล้วนะคะเราก็จะมีการดูแลมีกลุ่มไลน์เพื่อที่การสอนนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ก็คือในราคาเรียนราคาน้อยมากค่ะ แต่คุ้มค่ะ คือดูแลกันตลอดชั่วชีวิตอ่ะ
ค่ะแล้วในปีนี้เรามีแผนที่จะขยายอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้รู้สึกปีนี้นะคะเพิ่งเริ่มต้นก็คือที่ผ่านไปมกราคมเนี่ยค่ะอบรมที่ครั้งใหญ่เลยของปีนี้คือ 50-60 ท่านที่พระราม 9แต่ว่าเดือนหน้ากุมภาเราจะไปที่จังหวัดราชบุรีแล้วก็กาญจนบุรีค่ะ
ค่ะแล้วแบบนี้ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าสถาบันสักคิ้วหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเยอะมากเรามีหลักการในการบริหารงานยังไงที่ทำให้สถาบันเรายังอยู่ได้คะ
ค่ะ เราเข้าถึงในเรื่องของการแก้คิ้วส่วนใหญ่ควบคู่กันกับโงเ่เฮงถูกไหมคะคิ้วพังเนี่ยก็ไม่ใช่โงเ่เฮงที่ดีแล้วคิ้วยาวไปคิ้วใหญ่ไปก็ไม่ใช่โงเ่เฮงที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยการลบคิ้วของเราก็จะควบคู่ในเรื่องของการปรับโงเ่เฮงด้วยนะคะแล้วก็งานลบเนี่ยส่วนใหญ่เลเซอร์ก็จะอยู่อีกกลุ่มหนึ่งส่วนผลิตภัณฑ์ของเราก็จะเป็น product สำหรับช่างล่างๆที่งบน้อยไม่สามารถที่จะลงเครื่องได้อย่างเงี้ยค่ะก็อีกอย่างหนึ่งเซรั่มของเราเนี่ยจะเหมาะกับการลบคิ้วหรือว่าแก้ไขปัญหาได้ดีกว่าเพราะผิวหนังจะปกติคงที่มากเลยนะคะจะไม่ทิ้งแผล
แต่ตอนนี้ค่ะเซรั่มของเราเนี่ยหลายๆหลายๆอาจารย์ดังๆนะคะในระดับดังในเมืองไทยเลยค่ะที่ว่าเคยใช้แบรนด์ของต่างประเทศมาก่อนก็หันกลับมาใช้ ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่คนไทยทำอะค่ะ
สุดท้ายค่ะอยากให้ช่วยฝากถึง เจ้าของสถาบันหรือว่าคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะทดลองผลิตภัณฑ์สามารถไปติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ
ของเราจะมีเทรนเนอร์คุมหลายประเทศนะคะหลายจังหวัดนะคะเทรนเนอร์ของเราก็จะมีหลายจังหวัดแล้วก็ถ้าเป็น ของแอดมินเลยจะอยู่ที่ชลบุรีค่ะแล้วก็ปทุมธานีส่วนทั่วไปก็จะมีจังหวัดแต่ละที่ที่เราต้องติดต่อไปได้ค่ะหรือว่าติดต่อมาทางไลน์ทางเฟซก็ได้ค่ะ Facebook ได้ค่ะ
มีเบอร์โทรศัพท์ไหมคะ
ของอาจารย์ยา 094 ค่ะ 9456491 ค่ะ
Channel 8 Thailand News.